การละครั้งหนึ่งไม่นานนัก ณ เมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นเมืองที่ร่มรื่น อากาศดี ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ผู้คนอยู่เย็นเป็นสุขเรื่อยมา แต่แล้ววันหนึ่ง
โอ้ย ทำไมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อากาศมันร้อนเช่นนี้ ขนาดหน้าหนาวยังร้อนเลย ใช่ใช่หน้าฝนก็แห้งแล้ง ฝนฟ้าก็มิค่อยตกต้องตามฤดูกาลเหมือนแต่ก่อน ใช่ใช่แถมช่วงนี้ข้ารู้สึกว่าฝุ่นละอองในอากาศก็เยอะขึ้นอีกด้วยนะ อืม ข้าก็รู้สึกว่าน้ำท่าก็รสชาติกร่อยๆพิกล
ข้าก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกัน นี่บ้านเมืองของเรากลายเป็นอะไรไปแล้วหรือนี่ ปีศาจกล่องแดง ผู้คนคนอื่นๆ ต่างก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกัน นานวันเข้าเมื่อไม่รู้จะทำอย่างไร พวกเขาจึงได้รวมตัวกันเพื่อไปร้องทุกข์กับทางการ
ท่านผู้ปกครองบ้านเมือง โปรดช่วยเหลือพวกข้าน้อยด้วยเถิด พวกข้าน้อยมีเรื่องทุกข์ร้อนเหลือเกิน พวกเจ้ามีเรื่องเดือดร้อนอันใดอย่างนั้นหรือ บ้านเมืองของเราเดี๋ยวนี้มิรู้เป็นเพราะเหตุอันใด จึงเกิดอาเพศเช่นนี้ เหตุอาเพศอย่างไรอย่างนั้นหรือ
พวกเขาจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่ได้ประสบให้เสนาบดีฟัง
อากาศก็ร้อน ฝนก็แล้ง ฝุ่นละอองก็เยอะ น้ำก็กร่อย เออ รู้สึกจะไม่มีอะไรดีเลยนั่นเนี่ย จะว่าไปแล้ว ข้าเองก็รู้สึกเช่นเดียวกับพวกเจ้าอยู่เหมือนกัน แต่เอ๊จะแก้ไขอย่างไรดีล่ะ
เสนาบดีจึงได้หันไปปรึกษากับพวกเหล่าบัณฑิต
บัณฑิต พวกเจ้าล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ จากที่พวกข้าน้อยได้ศึกษามา พบว่าน่าจะเป็นเพราะปัจจุบันนี้คนเราเบียดเบียนธรรมชาติมากเกินไป จนเป็นเหตุทำให้ธรรมชาติเสียสมดุล จึงส่งผลดั่งธรรมชาติลงโทษเช่นนี้ อืม อย่างนั้นเองหรือ
เมื่อทราบดังนั้น เสนาบดีจึงได้ประกาศต่อชาวเมืองว่า
เป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราเบียดเบียนธรรมชาติมากเกินไป ฟ้าดินจึงลงโทษพวกเราเช่นนี้ ดังนั้นต่อไปขอให้พวกเราทุกคนช่วยกันลดการเบียดเบียนโลก และใช้สอยทรัพยากรธรรมชาติเท่าที่จำเป็น อะไรที่ใช้ซ้ำได้ก็ให้ใช้ซ้ำ และลดการเผาเศษพืชเศษขยะ ทำเช่นนี้แล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไปเอง พวกเจ้าทุกคนทำได้หรือไม่ ทำได้ครับ
ทำได้ค่ะ ชาวเมืองต่างรับปากกันอย่างแข็งขัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างยังคงไม่ดีขึ้นอยู่เช่นเดิม สุดท้ายพวกชาวเมืองจึงได้รวมตัวกันมาร้องทุกข์กับทางการอีกครั้ง
ท่านผู้ปกครองบ้านเมือง พวกข้าก็ทำตามที่ท่านได้บอกไว้แล้ว แต่เหตุใดดินฟ้าอากาศและน้ำท่าจึงยังคงเลวร้ายอยู่เช่นเดิม มิเห็นคลี่คลายอย่างที่ท่านบอกเอาไว้เลย เออ อย่างนั้นหรือ เช่นนั้นเราจะทำอย่างไรต่อไปดีล่ะทีนี้
เสนาบดีจึงได้หันไปปรึกษากับเหล่าบัณฑิตอีกตามเคย
บัณฑิต พวกเจ้ามีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง
ข้าน้อยคิดว่าบางทีอาจมีใครไปทำอะไรที่ลบหลู่ฟ้าดิน จึงทำให้ฟ้าดินพิโรธก็เป็นได้ เช่นนั้นเราน่าจะลองทำพิธีเซ่นไหว้ขอขมาฟ้าดินดูนะครับ เพื่อฟ้าดินจะได้เมตตาและยกโทษให้แก่พวกเรา
อืม เป็นความคิดที่ดี
เมื่อคิดเห็นเช่นนั้น เสนาบดีจึงได้หันมาประกาศกับชาวเมืองว่า
เอาละ ข้าพอจะรู้วิธีแล้ว ข้าจะจัดให้มีพิธีการเซ่นไหว้เพื่อขอขมาฟ้าดินครั้งยิ่งใหญ่
เสนาบดีจึงได้จัดให้มีพิธีเซ่นไหว้ขอขมาฟ้าดินอย่างใหญ่โตตามที่ว่าไว้ ซึ่งชาวเมืองก็ต่างดีใจเป็นอันมาก และมั่นใจว่าหนทางแก้ไขในครั้งนี้จะต้องได้ผลอย่างแน่นอน
ต่อไปนี้บ้านเมืองของเราคงจะกลับมาสงบร่มเย็นเหมือนเดิมเสียทีนะ ขอบคุณท่านผู้ปกครองบ้านเมือง
ขอบคุณท่านผู้ปกครองบ้านเมือง แต่แล้วก็กลับปรากฏว่าปัญหาของบ้านเมืองที่พวกเขาประสบก็ยังคงไม่คลี่คลายอยู่เช่นเดิม ชาวเมืองจึงได้พากันมาร้องทุกข์กับเสนาบดีอีกครั้ง
ท่านผู้ปกครองบ้านเมืองโปรดช่วยเหลือพวกข้าน้อยด้วยเถิด นี่เราก็ทำจนทุกวิถีทางแล้วก็ยังมิสามารถแก้ปัญหาได้เลยแล้วจะให้ทำอย่างไรต่อไปดีล่ะทีนี้
เสนาบดีจึงได้หันไปปรึกษากับเหล่าบัณฑิตอีกตามเคย
บัณฑิตพวกเจ้ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างอย่างนั้นข้าน้อยเห็นว่าเราน่าจะลองไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่เขาปัญญายุทธดูนะครับท่านนักพรตรอบรู้เรื่องราวมากมายในใต้หล้าบางทีท่านอาจจะช่วยชี้แนะหนทางสว่างให้แก่พวกเราได้อืมข้าก็ว่าดีเหมือนกัน
เมื่อคิดได้ดังนั้น เสนาบดีและเหล่าบัณฑิตจึงพากันเดินทางไปยังเขาปัญญายุทธเพื่อไปพบกับเฉินกุ้ยเซียงโดยพลัน ท่านเสนาบดี อุตส่าห์มาพบข้าถึงที่นี่ มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ
อาจารย์เฉินท่านพอที่จะช่วยเหลือเรื่องแบบนี้ได้หรือไม่
เสนาบดีจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง
เป็นเพราะคนเราเบียดเบียนธรรมชาติมากเกินไปข้าก็เลยพยายามให้ชาวเมืองช่วยกันลดการเบียดเบียนธรรมชาติลงบ้างซึ่งพวกเขาก็ยอมทำตามแต่โดยดีแต่ก็กลับไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเลย
ช่วยกันแล้ว แต่ก็ยังมิเป็นผลอย่างนั้นหรือ
เมื่อเป็นเช่นนั้นข้าก็เลยจัดให้มีพิธีเซ่นไหว้ขอขมาฟ้าดินเพื่อหวังว่าฟ้าดินจะให้อภัยแต่ก็กลับไม่เป็นผลเช่นเดียวกัน
ทำพิธีขอขมาฟ้าดินก็แล้ว แต่ก็ยังมิเป็นผลอีกอย่างนั้นหรือ
นี่ก็เรียกได้ว่าทำจนหมดทุกหนทางแล้วแบบนี้เราควรจะทำอย่างไรต่อไปกันดี
ทำจนหมดทุกหนทางแล้วอย่างนั้นหรือ อืม เฉินกุ้ยเซียงได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ครุ่นคิดสักครู่แล้วจึงเอ่ยขึ้นมาว่า ที่เป็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะ มีปีศาจตนหนึ่งคอยกัดกินบ้านเมืองของเราอยู่
ปีศาจอย่างนั้นหรือ
ถูกต้องแล้ว
แล้วปีศาจที่ว่านั่นคือปีศาจอะไรอย่างนั้นหรือ
ปีศาจที่ว่านี้มีชื่อว่าปีศาจกล่องแดง ปีศาจตนนี้ทำให้บ้านเมืองล่มจมมาแล้วนักต่อนัก ปีศาจตนนี้ปกติจะจำศีลอยู่และมิทำอะไรผู้คน แต่เมื่อเกิดหิวขึ้นมาและไม่มีอะไรกิน จึงออกมาอาละวาดกินบ้านกินเมืองเช่นนี้
โอ้ช่างน่าหวั่นเกรงยิ่งนักและแบบนี้พอที่จะมีหนทางแก้ไขได้หรือไม่
เราต้องจัดหาของกินอร่อยๆ ทั้งอาหารและขนมหวานมาให้ปีศาจกินแทนนะสิ เมื่อปีศาจกินจนอิ่มหนำสำราญใจแล้ว ก็จะกลับไปจำศีลต่อ และมิมารบกวนผู้คนอีก
อ๋อแค่นี้เองหรือเช่นนั้นข้าคิดว่าคงจัดการได้มิยาก
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรหรือท่าน
แต่ว่าปีศาจตนนี้กินค่อนข้างจุอยู่นะ หากลำพังแต่ทางการกระทำการเพียงฝ่ายเดียว เกรงว่าจะไม่ไหว คงต้องระดมให้ชาวเมืองทุกคนช่วยกันทำของกินมาเซ่นไหว้จึงจะพอเป็นไปได้
เรื่องนั้นมิน่ามีปัญหาเพราะชาวเมืองของเราทุกคนก็ต่างมีจิตใจเสียสละและอยากช่วยกันทำให้บ้านเมืองดีขึ้นอยู่แล้ว
เช่นนั้นก็เบาใจไปหนึ่งข้อ ยังมีอีกข้อหนึ่งคือ ปีศาจตนนี้ดวงตาจะมองเห็นแต่สีแดงเป็นหลัก ดังนั้นของที่เราจะนำไปเซ่นไหว้จึงต้องบรรจุไว้ในกล่องสีแดง เพื่อดึงดูดให้ปีศาจตนนี้มองเห็นและอยากเข้ามากินโดยง่าย
ข้อนี้ก็มิน่าจะยากเย็นเช่นกัน อ๋อ เช่นนี้เอง ปีศาจตนนี้จึงมีชื่อว่าปีศาจกล่องแดง ข้าเข้าใจแล้ว
เมื่อได้แนวทางปฏิบัติแล้ว เสนาบดีและเหล่าบัณฑิตจึงได้ขอตัวลากลับเพื่อไปจัดการตามแผนการที่วางไว้โดยพลัน
พรุ่งนี้ขอให้ชาวเมืองทุกคนจัดเตรียมอาหารและขนมหวานที่คิดว่าอร่อยที่สุดใส่ในกล่องแดงคนละกล่องแล้วนำมารวมกันที่ลานกลางเมืองเพื่อทำพิธีเซ่นไหว้ปีศาจกล่องแดงพวกเจ้าทำได้หรือไม่
ได้ค่ะ ชาวเมืองทุกคนต่างรับคำอย่างขันแข็ง และเมื่อกำหนดการมาถึง ทุกคนต่างก็เตรียมของกินซึ่งใส่กล่องแดงมารวมกันอย่างพร้อมหน้า
ทำอย่างนี้ถูกหรือไม่อาจารย์เฉิน
ถูกต้องแล้ว เช่นนั้นขอให้ท่านเสนาบดีจัดเวรยามเฝ้าเอาไว้ให้ดี อย่าให้ผู้ใดแอบมาขโมยของกินออกไปได้ จนกว่าธูปจะหมดดอก
อืมมิมีปัญหา
และแล้วเมื่อธูปหมดดอกลง
ธูปหมดดอกแล้ว คราวนี้ให้ทำอย่างไรต่อละอาจารย์เฉิน
เช่นนั้นเราลองเปิดกล่องแดงออกดูกันเถิดว่าปีศาจได้มากินของเส้นไหว้ไปแล้วหรือยัง
อืม ได้ได้
เสนาบดีจึงได้สั่งให้คนเปิดกล่องแดงออกมาดูทีละกล่องทีละกล่องก็ปรากฏว่าของเส้นไหว้ทั้งหมดได้อันตรธานหายไปจนหมดสิ้น
ของเส้นไหว้หมดเกลี้ยงทุกกล่องเลยครับท่านเสนาบดี โอ้ ปีศาจกล่องแดงมีอยู่จริงๆด้วย ของกินหายไปจนหมดเกลี้ยง ทั้งที่มีเวรยามเฝ้าอยู่อย่างหนาแน่น ช่างอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เช่นนั้นก็แสดงว่าพวกเรารอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้แล้วใช่ไหมอาจารย์เฉิน
ยังหรอกท่าน หากของกินหมดเกลี้ยงเช่นนี้ ก็แสดงว่าปีศาจยังกินไม่อิ่ม ต้องให้ปีศาจกินจนไม่ยอมกินของเซ่นไหว้อีกแล้ว จึงจะแปลว่าสำเร็จ เราคงต้องทำพิธีเซ่นไหว้เช่นนี้ต่อไปอีกครั้ง
อืม ข้าเข้าใจแล้ว
เมื่อเป็นเช่นนั้น เสนาบดีจึงได้ประกาศให้ชาวเมืองช่วยกันจัดเตรียมของกินมาเซ่นไหว้อีกครั้ง
ขอให้ชาวเมืองทุกคนจัดเตรียมของมาเซ่นไหว้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้
ได้ค่ะ ชาวเมืองทุกคนต่างรับคำอย่างขันแข็งอีกเช่นเคย และเมื่อพิธีเซ่นไหว้เสร็จสิ้น พวกเขาจึงได้เปิดกล่องแดงดูอีกครั้ง และก็พบว่าของกินข้างในก็ยังคงหมดเกลี้ยงไม่เหลือหลออีกตามเคย
ของเซ่นไหว้หมดเกลี้ยงทุกกล่องเลยครับท่านเสนาบดี เหตุใดปีศาจตนนี้จึงกินจุเช่นนี้ ขนาดเราเตรียมของกินกันมาอย่างมากมายก่ายกอง ก็ยังมิทำให้ปีศาจอิ่มเสียที ยังคงกินจนหมดเกลี้ยงอีกตามเคย
เมื่อเป็นเช่นนั้น เสนาบดีจึงได้ประกาศให้ชาวเมืองจัดเตรียมของกินมาเซ่นไหว้กันอีกครั้ง
ปีศาจตนนี้กินจุมาก ของกินที่ทุกคนจัดเตรียมกันมาในวันนี้ ก็ยังมิเพียงพออยู่ดี ปีศาจกินจนหมดเกลี้ยงอีกตามเคย ดังนั้น พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนจัดเตรียมของกินมารวมกันอีกครั้ง
ชาวเมืองเริ่มมองหน้ากันอย่างละล่ำละลักและลังเลใจ เฉินกุ้ยเซียงเห็นดังนั้นจึงได้กล่าวขึ้นมาว่า ทุกคนอย่าเพิ่งท้อแท้ใจ ขอให้ทุกคนช่วยกันเสียสละอย่างพร้อมเพรียงกัน ทำในส่วนของตนเองให้ดีที่สุด เป้าหมายของเราย่อมสำเร็จได้อย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนั้น ทุกคนก็มีกำลังใจและตบปากรับคำแต่โดยดี ได้ค่ะ และแล้วพิธีเซ่นไหว้ในคืนต่อมา ทุกคนก็ต่างช่วยกันทำของกิน ใส่กล่องแดงมาอย่างพร้อมเพรียงกัน แถมบางคนยังนำกล่องแดงมามากกว่าหนึ่งกล่องอีกด้วย เพื่อหวังให้พิธีการวันนี้สำเร็จให้จงได้
คราวนี้จะสำเร็จไหมหนอ ลุ้นเหลือเกิน
และแล้วเมื่อเวลาเปิดกล่องแดงมาถึง
มีของเซ่นไหว้เหลืออยู่ครับ
ของข้าก็มีของเซ่นไหว้เหลืออยู่เหมือนกันครับ
ของข้าก็มีครับ
ในครั้งนี้ไม่ว่าจะเปิดกล่องไหนก็มีของกินเหลืออยู่อย่างครบถ้วนทุกกล่องอย่างน่าอัศจรรย์
โอ้สำเร็จจริงๆด้วยที่แรกข้าเองก็เชื่อครึ่งมิเชื่อครึ่งแต่เมื่อเป็นเช่นนี้จะไม่เชื่อก็มิได้แล้วอาจารย์เฉินเช่นนี้ก็แสดงว่าต่อไปนี้บ้านเมืองของเราคงจะรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้แล้วใช่หรือไม่
อืม เมื่อเป็นเช่นนั้น เสนาบดีจึงได้หันหน้าไปประกาศข่าวดีแก่ชาวเมือง
พิธีการของเราในครั้งนี้สำเร็จดังมุ่งหมายทุกประการ
ชาวเมืองทุกคนเมื่อได้ทราบดังนั้นก็ต่างตบมือแซ่ซ้องด้วยความดีใจ และแล้วเสนาบดีก็ได้กล่าวต่อไปว่า
ความสำเร็จในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เฉินที่ช่วยชี้แนะพวกเราทุกคนมากล่าวคำขอบคุณท่านนักพรตกันหน่อยเร็ว
ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะ ทุกคนต่างกล่าวคำขอบคุณเฉินกุ้ยเซียงอย่างพร้อมเพรียงกัน เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ยินดังนั้นก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า ข้ามิบังอาจรับคำขอบคุณจากพวกท่านได้หรอก เพราะสิ่งที่ข้าได้ทำไปนั้นก็เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความเสียสละของพวกท่านทั้งหลายที่ช่วยกันทำในวันนี้ เมื่อชาวเมืองได้ยินเช่นนั้นก็มีตัวแทนของชาวเมืองได้เอ่ยตอบกลับมาว่า
อาจารย์เฉินท่านช่างถ่อมตนยิ่งนักที่พวกข้าน้อยทำนั้นก็แค่เรื่องง่ายๆเท่านั้นเองมิเห็นลำบากอันใดเลย
อย่างนั้นหรือจะว่าเล็กน้อยได้อย่างไร เพราะข้าทราบมาว่าพวกท่านช่วงนี้ต่างก็ขัดสนข้นแค้น อาหารการกินก็มิค่อยมี การทำอาหารดีๆมาเซ่นไหว้อย่างในคืนนี้ ย่อมมิใช่เรื่องง่าย เช่นนั้นข้าขอถามพวกท่านสักหน่อยเถิดว่า ครั้งที่ผ่านๆมาพวกท่านทำอาหารอะไรมาเซ่นไหว้กันบ้าง
อืมข้าเองก็อยากรู้เหมือนกันเพราะปีศาจกินจนหมดเกลี้ยงมิหลงเหลือเศษให้ดูเลย
เมื่อชาวเมืองได้ยินดังนั้น ก็พากันชะงักงัน และต่างมีสีหน้าละล่ำละลักอย่างน่าฉงน ในที่สุดก็มีชาวเมืองคนหนึ่งเอ่ยตอบมาด้วยน้ำเสียงอ่อยๆว่า
ข้าน้อยต้องขอน้อมรับความผิดเพราะสองครั้งแรกนั้นข้าน้อยไม่ได้นำอาหารอันใดมาด้วยเลยด้วยช่วงนี้ข้าน้อยขัดสนฝืดเคืองเหลือเกินข้าน้อยจึงนำมาเพียงกล่องแดงเปล่าๆเท่านั้น
อะเออ ข้าน้อยก็ขอรับผิดเช่นเดียวกัน สองครั้งแรกนั้น ข้าน้อยก็ไม่ได้ห่ออาหารมาด้วยเช่นกัน เพราะกลัวว่าหากข้าน้อยห่อมาแต่คนอื่นไม่ห่อมา ข้าน้อยจะเสียเปรียบ
ข้าน้อยเองก็เช่นเดียวกันข้าน้อยคิดว่าทุกคนต่างก็ตระเตรียมอาหารกันมาเยอะอยู่แล้วขาดของข้าน้อยไปแค่กล่องเดียวก็คงมิเป็นไร
เป็นอันว่าในสองครั้งแรกนั้นไม่มีผู้ใดห่อของกินมาด้วยเลย ต่างคนต่างนำมาแต่กล่องแดงเปล่าๆเท่านั้น
อ้าวเช่นนั้นก็แสดงว่าที่สองครั้งแรกที่เราเปิดดูกล่องไหนก็เป็นกล่องเปล่านั้นเป็นเพราะไม่มีใครห่อของกินกันมาเลยอย่างนั้นเองหรือ
ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา เมื่อได้ฟังคำพูดของเสนาบดี ชาวเมืองต่างชะงักงันจนพูดอะไรไม่ออก พวกเขาต่างคุกเข่าลงด้วยความละอายใจ เสนาบดีเมื่อเห็นเช่นนั้นจึงได้หันไปเอ่ยกับเฉินกุ้ยเซียงว่า
ข้าเข้าใจแล้วที่แท้ปีศาจกล่องแดงนั้นก็คือความเห็นแก่ตนของคนเรานั่นเองตอนอยู่ต่อหน้าคนอื่นก็ทำเป็นตบปากรับคำเสียดิบดีว่าจะทำอย่างโน้นอย่างนี้แต่พอลับหลังเมื่อเห็นว่าตนเองจะเสียประโยชน์เห็นว่าคนอื่นจะได้ประโยชน์ก็กลับไม่ยอมทำอย่างที่ว่าไว้
ชาวเมืองต่างเริ่มหวนคิดถึงการกระทำของตนเองที่ผ่านๆมา
อาชีพอย่างข้างานอย่างข้ามันก็ต้องมีการเผาถึงจะทำงานง่ายจะไม่ให้เผามันก็ลำบากแย่คนทำอาชีพอื่นก็พูดง่ายสิข้าลำบากคนเดียวแต่คนอื่นได้ประโยชน์ด้วยข้าไม่เอาด้วยหรอก
ถ้าเราไม่เอาถุงอย่างนั้นคนขายก็ได้ประโยชน์สิเพราะได้ประหยัดต้นทุนแต่เราก็ต้องจ่ายเท่าเดิม
ให้ทำนั่นทำนี่งดนั่นลดนี่ยุ่งยากเหลือเกินคนอื่นก็พากันทำกันอยู่แล้วขาดข้าแค่คนเดียวก็คงไม่ทำให้เกิดผลกระทบอะไรหรอกมั้ง
เฉินกุ้ยเซียงเห็นเช่นนั้นจึงได้เอ่ยเสริมขึ้นมาว่า พวกท่านทุกคนคงเห็นแล้วว่าในการที่จะทำการใหญ่ให้สำเร็จได้นั้นแต่ละคนล้วนมีความสำคัญหากสังคมใดที่คนคิดแต่ว่าเราไม่ต้องทำก็ได้ให้คนอื่นทำแทนก็ได้สุดท้ายย่อมมิอาจทำอะไรได้สำเร็จ แม้แต่เรื่องง่ายๆเพียงแค่ทำของมาเซ่นไหว้ดังเช่นในวันนี้ ทุกคนเมื่อได้ฟังก็ได้เข้าใจในที่สุด
ข้าพอจะเข้าใจแล้วบางครั้งเรื่องง่ายๆแต่ไม่มีใครยอมทำมันก็เลยกลายเป็นเรื่องยากแท้จริงแล้วเรื่องที่พวกเรากำลังเผชิญกันอยู่นี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะแก้ไขแต่พวกเรานั่นเองที่ไม่ยอมช่วยกันลงมือทำอย่างแท้จริงมันก็เลยกลับกลายเป็นเรื่องยากเช่นนี้ บัดนี้พวกข้าน้อยสำนึกได้แล้วต่อไปข้าน้อยจะทำหน้าที่ในส่วนของตนเองให้ดีมิเอาแต่หวังให้ผู้อื่นทำแทนอีกต่อไปแล้ว ขอบคุณท่านนักพรต
ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะปัญญายุทธของท่านสูงส่งสมคำร่ำลือ
ที่ช่วยชี้แนะปัญญายุทธของท่าน สูงส่ง สมคำร่ำลือ
ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ งานที่ต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจงานที่ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งคือทุกคนจะต้องทำหน้าที่ของตนเองให้ดีอย่าเอาแต่คิดว่าแค่เราคนเดียวไม่ทำก็คงไม่เป็นไรคนอื่นคงทำแทนอยู่แล้วเพราะหากเป็นเช่นนั้นคนที่เขาทำอยู่ก็จะหมดกำลังใจสุดท้ายก็จะเลิกทำและท้ายสุดก็จะกลายเป็นว่าไม่มีคนทำเหลืออยู่อีกเลย อยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธ ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง